สัมภาษณ์แน่ คุณได้อะไรนี่ ฮะ ได้เห็ดหยัง
เห็ดจ้า เห็ดสำมะปี
เห็ดสำมะปี
ไม่รู้เห็ดอะไรบ้าง เก็บเอาหมดเลย
เก็บเอาเบิด เนี่ยจี้จะได้ยังเนี่ย เห็ดหยัง
เห็ดข่านะนี่
เห็ดโคน เห็ด
อย่าเฝ้า เห็ดข่า
เห็ดข่า
แล้วมีเห็ดถ่านด้วย
โอ้ เห็ดถ่าน
อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้เหลืองๆ เนี่ย
เห็ดเผิ้งดอกเขียน
อันนี้เห็ดขายาว
เห็ดขายาว
เขาเรียกเห็ดอะไร เห็ดดอกเขียน
เห็ดดอกเขียน เห็ดละโงก
แล้วมีเห็ดปวกด้วยนะ เนี่ยมันหลงป่ามาหนึ่งดอก
โอ้ ยายจอยว่าได้ยังบ่
นี่
เอ้ย เห็ดละโงก
มากค่ะดอกนี้
เบิดล่ะ เห็ดหยัง โซ่เห็ด
เห็ดหำห่าน โซ่เห็ดหำห่านหน่อย
เห็ดหำห่าน ไหน ตัวนี้
ตัวนี้บ่
ใช่ค่ะ
อุ้ย เอาเห็ดให้กินแล้วเอื้อย
ไปจี่ปิ้ง จี่ใส่เกลือจ้า
เอา
ตัวนี้เห็ด
เห็ดไข่
เห็ดโคน เห็ดไข่
เห็ดโคน
ใช่